เฮ้ย Robux ช่วงนี้เนี่ยหายากมากๆเลยท่านพี่มีเพจหรือว่าเว็บเลยเนี่ยแนะนำผมหรือเปล่าอ่ะ
มีมี เอฟ ดี ซี Shop ไง
เออใช่เหรอเฮ้ยไอ้หนุ่มท่านท่านเนี่ยนะครับกำลังมองหาร้าน Robux เนี่ยนะผมขอแนะนำเลยร้าน เอฟ ดี ซี Shop นั่นเองนะครับผมก็ rate เนี่ยอยู่ที่ rate ห้าเองนะครับผมมีทั้งระบบกลุ่มแล้วก็ ไอ ดี Pass เองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจนะครับผมลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ส่งไวแน่นอนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ
เซนครับ Official
เฮ้ยไอ้อ้นจอมานบูเนี่ย มันมาโลกไหนอ่ะ เฮ้ย ไอ้สองตัวนี้มันคือใครวะนี่ ว้าว ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย Slender Man ปะนี่ โคตรน่ากลัวเลยฮะท่าเดินมึงเนี่ยโอเคก็วันนี้เนี่ยนะครับอยู่กับผม KINGNONKD แล้วก็ ก้านะฮะแล้วก็ฟีโตนะคนโดนี่เลย
น้องก้า
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ็บเจ็บเจ็บกูบอกเลยนะกูบอกเลยนะอย่ามาห้าว
เออเออ อ่า อ่า มึงมึงมีปัญหา
อย่ามาห้าวอย่ามาห้าว
เฮ้ย
โอเคพอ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 โอ้โหเรามาตีกันทำไมอ่ะแล้วพวกมึงเป็นตัวอะไรวะเนี่ยทำไมหัวกันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยพี่
มึงดูตัวเองก่อนไหมมึงดูตัวเองก่อน
ผีเป็ดหัวลำโพงพี่ต้องดูตัวเองพี่ต้องดูตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก้า เดี๋ยวนะถ้ากูจำได้เนี่ยตัวกูไม่ใช่แบบนี้ด้วยตัวกูเป็นหัวน้ำเงินน้ำเงินน่ะเออทำไมกลายเป็นอย่างนี้แล้ววะ <laughs> เดี๋ยวมันเป็นผีหัวลำโพงกันเหรอโอเคคนดูครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ในโลกของ Minecraft นี่นะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาใช้ชีวิตกลายเป็นผีหัวโปกเว้ยไม่ใช่ดิผีหัวลำโพงเว้ยคนดูนี่เลยนะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
เฮ้ย
subscribe ผมด้วยละกันนะจ้าเด็กๆน้องๆแล้วก็หนูหนูของพี่เลยนะฮะโอเค วันนี้เนี่ยคือผมเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบ god เลยเว้ย เออคือเราจะไม่ไปแบบหลบซ่อนในป่านะเราจะ survivor แบบแบบว่าสุดยอดอ่ะเข้าใจปะคือแบบเราจะไม่สร้างบ้านเลยฟีโต้เข้าใจปะ
เฮ้ย
เออนั่นแหละ
คือเราจะมาใส่เลยเออเอาไงล่ะซอมบี้ก็ใส่เลยเว้ยเจอทีอ่ะแล้วมันจะขุดทำทำป้าอะไรวะฟีโต้ฮะ
เออ
ต้นเดียวกันน่ะเอออะไรวะน่ะ
เออ โคตรงงเอ้ยมาขุดอะไรต้นเดียวกันวะ
เออคืออะไรวะเขาเป็นอะไรของเขาวะ
งง เออ
โอเคเฮ้ยไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่โอเคเก็บไข่ไก่เลยดีกว่าก้า
ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไข่เจียวไงไข่เจียวไงทำไข่เจียวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทรง เดี๋ยวทรงฟีโต้น่าจะไม่มีสมองแหละ
อุ้ย
ดูดู
ไปด่าเขาทำไมอ่ะ
เอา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 ให้มันด่าไหมอะ
เฮ้ยหยอกเลย
โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลยก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคฮะ
พี่อ้น
ไอ้
พี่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 ดูฟีโต้ดิ
ไหนไหนไหนแป๊บหนึ่งนะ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 
ดู ดูดูฟันมันดิ
ไหนนะ
ดูฟันมันดิฟันเหลืองเตอเลยไม่ได้แปลงดูดิ
เออว่ะจริง แล้วแล้ว
เตอ
แล้วฟันมันอยู่ตรงไหนวะเธอกูไม่เห็นวะ
เฮ้ยอยู่ข้างๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โอเคคนดูครับก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยกลายเป็นตัวอะไรแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันเนี่ยก็ลืมคอมเมนต์กันด้วย
เอ
ซึ่งวันนี้ผมก็จะทำการเล่นตัวนี้แหละชิวๆแบบนี้ไปเลยนะครับโอ้โหเป็นการกลับมาที่ดีสำหรับตัวผมเลยนะ Minecraft เนี่ย ใครชอบอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วย โอเคคนดูเดี๋ยวเราเนี่ยจะตัดภาพไปตอนดึกเลยนะตอนที่ผมฟาร์มของเลยเสร็จแล้วแหละนะฮะเฮ้ยไอ้ก้ามายังวะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วโคตรเหนื่อยเลยหาอย่างนานเลย
เออ โอ้โหฟาร์มโคตรนานเลยเอาไอ้ก้าฟาร์มคนเดียวเนี่ยไม่ไหวเลย คือแบบ
เออ
เอ้ยได้ได้อะไรมาบ้างวะ
เออ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้ก้าไม่ใช่แล้วเว้ยไม่ใช่แล้วเว้ยเฮ้ยก้ามัน
ไม่
ไอ้ก้า
มีของดีเหรอ
เฮ้ยกล้ามเกินไปวะ
นี่มันไม่ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แหละ
แบ่งเพื่อนแบ่งฝูงหน่อยดิ เฮ้ยก้ากล้ากล้ากล้าเร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลยว้าว
ก็ ก็ชุดเพชรนิดหน่อยแหละไม่เยอะอะไรมาก
เฮ้ย เฮ้ยพี่โต๊ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยตามมึงตามมึงพี่โต๊ดเลยนี่เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
แล้วก็นี่ดาบดาบแบบโหดขั้นเทพ
โอ้โห โอ้โห สุดยอดอ่ะ ว้าวโอเคแค่นี้เนี่ยกูคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วเว้ยน่าจะพร้อมลุยอ่ะโอเคนะพร้อมลุย
ใช่แล้ว
โอเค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 แบบนี้เลยเว้ยคนดูเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ชีวิตเลยตอนมืดๆเลยผมจะไม่แบบว่า survivor อ่ะผมจะแบบใส่เลยเว้ยใส่เลยอ่ะเจอใครก็ใส่เลยโอเคตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลยคนดูโอเค ขอล่าหมูเลยละกัน
แบ่ง
นี่ไงคือแบบเฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวกูตายดัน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 แบบนั้นเลยเหรอดันแบบนั้นเลยเหรอโอเค
แบ่ง ดัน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  ใช่ครับ
มามาคนดู
พี่หมูไหม
เออได้ได้ได้คลิปนี้อย่าดราม่านะใช่ไหมอืม
ใช่ครับ อุ้ย
ก็แบบ
ติดไฟด้วยดูดิ
เดี๋ยวก็ดราม่ากันอีกอะแบบเฮ้ยมึงเสกของนี่หว่าเอาจริงเนี่ย <laughs> เราไม่อยากจะพูดเลยนะก็ <laughs> ก็
ก็ก็ไม่ได้เสกอะไรอยู่แล้วก็ก็หาเอง
ก็ไม่ได้เสกอ่ะอืมทำไมหนออืมใช่ทำไมอ่ะไม่ได้เสกทำไมหนอนี่เป็นไง
ครับผมไม่ได้เสกครับ กูกูกูไม่ได้เสกครับกูไม่ได้เสกครับไอ้เหี้ยกา
นี่ไง <laughs> ไม่ได้เสก <laughs> ก็ไม่เลวเว้ยคนดูเอาง่ายเนี่ยช่องผมจะเป็นแบบว่า Survivor แบบเอางี้เอางี้คนดูถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยถึงห้าร้อยไลค์จริงๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ Survivor แบบ god เลยคลิปนี้เราแบบมาแบบชิวๆเฮ้ยกล้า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  ไอ้กล้า
เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวบอกกิงเดทเฮ้ย
กล้ากล้ากล้าเดี๋ยว Walking Dead ว่ะเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวเลยมาดิมาดิมาดิเป็นหัวลำโพงหนึ่งวันเนี่ยเป็นผีหัวลำโพงหนึ่งวันกูฆ่าทุกคนได้หมดเลยทำไมอ่ะทำไมหนอมาเป็น
ไม่ได้แก่ ไม่ได้แก่ ไม่ได้แก่
เฮ้ยมันเฮ้ยขนมขนม
สิบคนก็ยอม มาเป็นสิบคนก็ยอมโหดไง
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะจัด
ขนม
นี่ไง
เลยเฮ้ยเยอะจัดเลย
ผีลำโพงมันโหดผีลำโพงมันโหดผีลำโพงมันโหดเราเป็นผีลำโพงทำไมอ่ะทำไมหนอ
โว้ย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 เฮ้ยคนคนเยอะเลยคนเยอะเลยโนเนียโนเนียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมหนอ มาดิ มาดิมาดิ ผีธรรมดาสู้เราไม่ได้เข้าใจไหมกล้าเข้าใจไหมเฮ้ยทำไมมันตายยากจังวะกล้า
อุ้ยคนเยอะ
กล้ามันตายยาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีไก่ผีขี้ไก่ผีขี้ไก่
กล้ามันไม่ไหวแล้วเนี่ยกล้า กูคลิกจนปวดมือแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเทพพีดีไหมล่ะมึงไอ้กล้าพอแล้วไม่กล้ากล้ากูพอแล้วไอ้กล้าไอ้กล้ากูกูตายกล้ากูกูจะตายกล้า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 กูจะตาย
นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึงกินแอปเปิ้ลทองดิอ้นมึงกินแอปเปิ้ลทอง
กล้ากูจะตาย กูไม่มีกูไม่มีแอปเปิ้ล
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น
กูไม่มีแอปเปิ้ล
ไอ้อ้นแอป
กูมีแอปเปิ้
เฮ้ย
เปิ้ลอ้นอ้นอ้นเลย
ลกูมีแอปเปิ้ลยาฮู
เฮ้ยถ้ากิน
นี่ไง
อุ้ย
ถ้ามัน
โอเค
อุ้ยระเบิดอุ้ยระเบิด
กินไม่มีวันตายไปถ้ามันถ้ามันกินไม่มีวันตายไป
กล้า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 
อ้าว ว้า
กล้าตายเหรอ
ว้า
กล้าไหนมึงบอกว่ามึงมีมึงมีประตูเลยนะประตูสวรรค์ไม่เหรอ
โหโดนนัว เฮ้ยเฮ้ย ต้องหนีเข้าประตูสวรรค์หนีเข้าประตูสวรรค์เฮ้ย
กล้า แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะกล้ากล้าปาเข้าประตูสวรรค์ดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยผมกำลังคิด
กล้าเราไม่ไหวก็เราก็ไม่ไหวเราไม่ไหวเว้ยผีลำโพงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ยไม่ไหวจริงๆอ่ะไม่ไหวจริงๆอ่ะมึงดูข้างหลังดิกล้ามันไม่ไหวเว้ย
โอ้ย โอ้ย
ไอ้กล้ามึงขึ้นมาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กล้าโดนลุ
มันยิงกันเอง
ไอ้กล้าโดนลุมเซิงไอ้กล้า
โอ้ย
ไอ้กล้าโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตัวอะไรวะพี่ไอ้ตัวอะไรเฮ้ย
โอ้ย โอ้คนดูอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคนดูมาดิมาดิมาดิโอ้ นี่ไง
โอ้
นี่ไง
ไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
นี่ไง ช่องอื่นช่องอื่นคนดูใช้ชีวิตแบบโง่ๆอุ้ยแต่ว่าช่องเราเนี่ยแบบโหดไงคนดูอ่าไปเลยก็ก็
หนีพูดดีดีดีแล้ว
ก็ก็ก็
แล้ว
มึงอย่าเล่นอย่างนี้ก้าก้ามึงอย่าเล่นอย่างนี้ก้า ก้ามันไม่ได้ก้า ไอพี่ต้น
ผมผมเล่นไอ้
มึงดูไอพี่ต้นดิไอพี่ต้นมึงอย่าเล่นอย่างนี้ดิ
ไอ้ปิด
มันมันเล่นอะไรของมันน่ะเฮ้ย
เฮ้ยเสก
โอ้ย
เสกมาเป็นล้านตัวดูดิ
โอ้ โอ้ พอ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 เฮ้ยก้าแม่งมาแล้วว่ะ
เออโคตรเหนื่อยเลยจาก
เรา
เออ
โคตรเหนื่อย
ตรงเมื่อกี้
เหนื่อย
เลยไม่ไหวเลยคนดู
เฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกล้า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 อะไรวะ
ไอ้ไก่นี่หว่าไก่ไก่นี่หว่าเพื่อน
อะไรวะ ไกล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 
ไม่ใช่ไม่ใช่สนใจนั้นก่อนสนใจตรงนั้นก่อน
อ๋อใช่อ่ะตรงนี้เหรอเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้ creeper เหรอ creeper เหรอเอ้ย creeper เหรอเอา
ไม่ใช่
เฮ้ย
หา
creeper ฮะเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะคนดู
เฮ้ย ประตูอะไร
ว้าว
อะไรวะอะไรวะมีในกล่องวะ
ว้าว ใน
อะไรวะ
อุ้ย
อะไรในกล่องอะครับ
อุ้ย
ขอด้วยหน่อย
ของอุ้ย
อุ้ยขโมย
ว้าว
คนละกล่องเลยดิคนละกล่องเลยดิ
ขโมยขโมย
ว้าวว้าว
ขโมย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 
ขโมยขโมยมาเลยขโมยมาเลยโอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วเขาจะเอาอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงแหกตาดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย creeper
เฮ้ย
เออนั่นแหละดีมาก
เฮ้ยนี่มันทางลงไปหามังกรนี่พี่
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมังกรเหรอมังกรเหรอ กูกูกูไม่กล้าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอากล้ากูมาแล้ว
เอ้ย
กล้า
ไหนวะเพื่อน
เฮ้ยผมก็มาเลยเฮ้ย
โอ้ย
เดียนดราก้อนว้าว
เฮ้ยเราคุณคุณขึ้นไป
แล้วไม่มีที่ขุดแล้วไม่มีที่ขุด
ผมมีผมมีผมมีคุณคุณคุณไปดีกว่า
โอเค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 
โอเคโอเค
ไอ้กล้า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 ตูดมึงอะ เฮ้ยกล้า โอ้โห
ตัวอะไรมาวะ
แม่งไอ้ฟิโต้มึงแกล้งแกล้งพวกกูเหรอฮะ
ไม่ได้แกล้งเอ้าโอ้อะไรมาเพื่อนอะไรเพื่อนเพื่อนแต่ละเราอย่างเงี้ย
เฮ้ย เราเป็นผีเปรตด้วยกันน่ะเราไม่เอาเราไม่แกล้งกันดีโอ้โห
กูไม่ได้แกล้งกูทำไม่เป็น
ไอ้ก้ามันทำอะไรของมันน่ะ
ผมกำลังขุดขึ้นข้างบนเฮ้ย
ไอ้ก้าวกูช้าเลยไอ้อ้วน
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วๆโอ้
พี่เก เฮ้ย
โห
รับใช้แรงงานเด็ก
<laughs> ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เฮ้ยเว้ย
ไอ้ก้าไอ้ก้าเดี๋ยวกูขุดเองเดี๋ยวกูขุดเองมา
เออก็คือ กล้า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 ปล่อยพี่ต้นขุด
คือคนขาว
ก็เอา
ดิกล้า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 มันจะมีพลังก็ได้ด้วย
คน เฮ้ยถึงแล้ว
ได้แล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยจริงว่ะกล้าไม่มีพลังเพื่อนกูไม่พี่โต๊ดแม่งกอจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเพื่อนพวกเราปะวะมองตาดิ ขอจ้องตาดิ
เฮ้ยกล้าจ้องตายเชี่ยอะไรมาฆ่ากูคุณดูขอคำหยาบนะครับขอโทษนะครับคนดู
เออเออ
เฮ้ยทำไมผมจ้องตามมันไม่ได้มันฆ่าผมมาคุณดู
เออมึงก็เอาเมาส์ไปจ่อหน้าเว้ยมันจะมันจะฆ่ามึงเว้ยตัวเนี้ย
ใช่หรอ
เออ
เออแต่แต่มันกลัวน้ำเพื่อนมันกลัวน้ำเนี่ยมันกลัวน้ำ
ใช่หรอมันกลัวน้ำเหรอ
มันกลัวน้ำ เฮ้ย
มันกลัว
พี่โอ๊ต
มันกลัวน้ำเนี่ยนะ
เนี่ยมังกรนี่มังเนี่ยมังกรเนี่ยมังกร
มันกลัวน้ำเนี่ยนะ เฮ้ยมังกร
มังกรเร็วเร็วมังกรเร็ว
มังกร เฮ้ยผีผีผีเป็ดจะฆ่ามังกรกันเหรอเป็นไม่ได้เหรอวะ
ปีปีประตู มังกร
เฮ้ย ระเบิดอะไรตรงนี้ก่อนระเบิดตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
ปาไป
เฮ้ยอะไรมันฆ่ากลัว มันกลัวน้ำใช่ไหม
เอาอะไรมันติด
นี่ไงนี่ไงกลัวน้ำงั้นหนอกลัวน้ำงั้นหนอกลัวน้ำงั้นหนอ
ไปซะ
โอเคโยนไป กล้ามันโยนไม่ได้สักทีอ่ะ
โคตรจะงง อะไรงั้นเราต้องต่อผมจะต่อบล็อกขึ้นไปเอา
โอเค ดีมากดีมากกล้าดีมากเลยดีมากเลย โอเค ผมขอตัวนี้เลยผมขอตัวนี้เลย น่าจะง่ายนะตัวนี้เนี่ยนี่ไง
สวยสวย
เลย
มาผีบ้ามันสู้กูไม่ได้เว้ยกล้านี่ปลาไข่ไงปลาไข่นี่
จริง โอ้ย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 มันพ่นมันพ่นน้ำมันมันพ่นน้ำลายพ่นน้ำลายเต็มพื้นเลย
มันได้น้ำลายกันเหรอเออสวยงาม
น้ำลายเต็มพื้นเลยน้ำลายเต็มพื้นเลย
แล้วเราแล้วเราจะฆ่ามังกรยังไงกล้าอุ้ย
เราต้องทำลายหัวใจให้หมดก่อนเอ้ยหัวใจหมดแล้วทุกคน
เรา หัวใจหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วใช่ไหม
เออ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เดี๋ยวฆ่าฆ่า
ฆ่ามัน
แล้วฆ่ายังไงวะ
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเอ้ยมันจะลงมาตรงกลางเราจะฆ่ามัน
อ๋อตรงนี้นะตรงนี้เลยใช่ไหม
เราไม่มีธนูมายิงมันวะ
เนี่ยมันมา
เฮ้ยกล้านี่ไงกล้ากล้าเสิร์ฟมันดิกล้ากูบินกูบินกล้า
เอาดิเอาดิเอาดิมาดิ
กล้า กล้ามาดิกล้ากล้ากล้าสู้มัน
มาดิ มาดิผมตีอยู่เนี่ยตีอยู่เนี่ยตีเนี่ยมาดิ
มาดิมาดิ มาดิเฮ้ยมันกลัวน้ำเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันฆ่ากู
มาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนอะไรวะผมโดนอะไรวะ
กล้า กล้ากูโดนอะไรอ่ะกูโดนอะไรอ่ะกล้า
น้ำลายมันน้ำลายเป็นพิษเป็นกรด
น้ำลายใช่ไหมน้ำลายเป็นพิษโอ้โหแม่งแม่งมันแม่ง
เลยน้ำ
มันไม่แปรงฟันไอ้กล้าเขาเดี๋ยวไป
ตาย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 เออ
นี่ไง นี่ไง
นี่
ผีเปรตหัวลำโพง
นี่
ตายแล้ว
ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกล้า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 เอามันดิโอ้ยอ้าว
นี่นี่ ทำให้มันระเบิด ระเบิดระเบิดระเบิด
กูปิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิด
ฮะฮะ
ตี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 มัน
โอเค
กดนอน
ตีมันตีมัน
นี่ไงสวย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 เอา
กดนอนนี่
เฮ้ยระเบิด
เอามันหายไปไหนฮะเอามันบิน
มันบินมันบินโฉบมังกรเลยเพื่อน
มันบินโฉมมันบินโฉม
เป็นโฉบมันโฉบ
มา
เฮ้ยเรา
มันบินโฉบอ่ะ
ดิมาดิ
บินโฉบอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมัน
มัน
มันกลัวมันกลัวมันกลัวเราว่ะมันกลัวเราว่ะ
วันว่ามังกรยังผีเป็ดหัวลำโพง
มันหวั่นมันหวั่นเราอ่ะคิดดูดิมันหวั่นเราได้ไงอ่ะคุณดูดูดิ
มาดิมาดิ
ผีเป็ดก็โหดเหมือนกันด้วย
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
มาดิมาดิตีมันกล้ากล้าตีมันนี่ไงเสิร์ฟมันเลยเสิร์ฟมันเลยเสิร์ฟมันอย่าอย่าอย่า
มาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย ตี เอาเอาจัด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 พี่อ้นหลังเข้าหลังเข้าเฮ้ย
แล้วเข้าเอ้ยโถมมาหลังโถมแม่งหลังหลังแม่งโถม
เฮ้ยมาจากไหนวะเฮ้ยผมตีอยู่ตีอยู่เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย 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 โอ้ย
เบ้งโอ้ยอุ้ย
มาดิมาดิมาดิตีมันตีมันตีมันโอ้โอ้ชิต
อุ้ยอุ้ย โอ้
โอ้ชิต
ตัวอะไรโอ้ตัวอะไรเป็นล้านเลยดู
มาดิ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 
อุ้ย
เฮ้ย
ลอยลอยลอยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
เฮ้ย creeper มาจากไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยคิดว่าจากไหนวะ
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยชาวชาวบ้านยังเหรอ
ไอพี่โตมึงเลิกแกล้งพวกกูดิ
เฮ้ย
มันจะจบปะเนี่ย มันไม่ไหวเลยกล้าเซิร์ฟมันดิกล้า
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้สู้มังกรทุกคน
กล้ากล้า
ตี
กล้า
ตี
กล้ามือกูแข็งแล้วอ่ะเรียบร้อย
แก๊สเวทมัง แก๊สเวทมังกร
เรียบร้อยเรียบร้อยผีอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมด
เฮ้ย
กินแล้ว
เฮ้ยผี
กินแบบ
เฮ้ยผีผี
อุ้ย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 
เฮ้ยผีขาวผีขาว
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยผีขาวเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนี
อุ้ย อุ้ย ไม่ ไม่อยู่แล้วผีเปรตไม่อยู่แล้วผีเปรตเข้าไปแล้วกัน
ไม่ ไม่
ไม่ไหวไม่ไหวคุณดูไม่ไหวเลย
เฮ้ยพี่พี่เข้าไปข้างในเข้าตรงกลางเข้าตรงนี้
ใครอะใครอะกล้าใครอะกูจับไข่แล้วกูจับไข่แล้วก็เขาลงไปแล้ว
อ้าว
กล้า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 กูลงไปไม่ได้กล้าลงไปแล้วโอเค
เฮ้ย
โอ้โห
มามามานี่ก่อน
เหนื่อยใจกล้าอัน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 นี้คือจบแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยถอดก่อนด้วยนะมามา ใช่พี่โอ้กด อี ซี แล้วก็ถอดก่อนด้วยพี่
โอ้ โอเค
เฮ้ยพี่กายพี่กายอย่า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 เล่นอย่างงี้ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอเคคนดูก็เรียบร้อยนะครับในวันนี้นะเสียผมนี่ไม่มีเลย <coughs> โอเคนะครับคนดูครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกันนะครับอย่าลืมเชียร์ผมด้วยผีเปรตนะจ๊ะ โอ้โหผมบอกเลยว่าเป็นที่แบบเฟี้ยวมากเลยเนาะกล้าเนาะ
เดี๋ยว ใช่ครับพี่อ้น
สนุกอะสนุกมากเลยอะคนดูอยากให้ผมเนี่ยเป็นผีเปรตอะไรอีกเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะให้ผีเปรตเป็นเพื่อนผมเลยละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยละกันคลิปนี้ขอประมาณห้าร้อยไลค์นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำการโอ้โหดูดูมันทำดิ
อุ้ย
คุณดูดูมันทำดิ
อุ้ยดูมาทำดิ
เห็นไหม ดูมันทำดิโอเคคนดูครับก็ใครชอบ Minecraft นั่นแหละนะครับบอกผมด้วยผมไปละคนดูจุ๊บๆเดจุ๊บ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 บ๊ายบายครับคนดู ไปละ